ดีครับพี่น้องวันนี้อยู่ บ้านขามใหญ่หมู่หนึ่งครับพี่น้อง ให้เบิ่งทีครับ เดี๋ยวครับ เทศบาลตำบลขามใหญ่ นี่ถนนเข้ามาพี่น้อง ให้เบิ่งทีเงินผ่อนผ่อนได้ทุกอาชีพ ผ่อนได้ทุกเงื่อนไข มีทีตัวนี้นะพี่น้องเด้อ ให้เบิ่ง อยู่นี่มีสิบสามล็อก สิบสามล็อก ผ่อนได้เลยพี่น้องอยู่นี่ เดี๋ยวเสเบิ่งครับ บ่มีดอกเบี้ยสามสิบเดือนผ่อนเดือนละหกพันพี่น้อง ตรงนี้ ทางเขาโครงการ เพิ่นสิเทคอนกรีตตัวนี้ได้ครับพี่น้องเด้อ เทเข้าไป เทคอนกรีต เทเขาจังซี่แหละครับ เดี๋ยวให้เวียดเพิ่นเทคอนกรีตเดี๋ยวผมใส่เบิ่งแปลงพี่น้อง ตัวนี้สิเป็นแปลงถนนผ่ากลางแล้วก็ มีทีไปล็อกซ้ายล็อกขวา ที่กะแต่ละล็อกเจ็ดสิบกว่าตารางวาขึ้นไปครับถึงแปดสิบกว่าตารางวา นี่อยู่สิบสามล็อก ยางสวยนะพี่น้องนี่ ตรงนี้ที่ย่างไปนี่คือเป็นถนน ถนนคอนกรีตเขาได้พี่น้องเด้อจังหน่อย มันจะเป็นถนนคอนกรีตเขา ที่ตรงนี้เห็นป่ะกำลังถมพี่น้อง มีว่าหลายพี่น้องสำหรับ ลูกค้าขามใหญ่ ลูกค้าขามใหญ่ติดต่อได้พี่น้องเด้อแถวส้นขามใหญ่มาจากใด นี่ครับพี่น้อง ที่จะหันหน้าไปทางทิศใต้กับทิศเหนือนะพี่น้องเด้อ นี่ครับ นี่ที่เป็นล็อกพี่น้องเห็นบ่ เสาแดงพี่น้องนี่นี่ หลักเขตหลักโฉนด นี่ก็ทางเส้นหนึ่งพี่น้องเด้อเขา เขาได้หลายทางเห็นปะ อืมนี่ เพิ่นกำลังเช็ดคอนกรีตให้ นี่ก็ถนนพากลางนะพี่น้องนี่คือว่าถนน ถนนพากลางเลย ถนนพากลางเลย นี่แหละพี่น้อง เป็นล็อกเป็นล็อก ที่เป็นล็อกเป็นล็อกผมใส่เบิ้งขาวๆกันนะพี่น้อง รายละเอียดจังมาเบิ้งนะผมอีกทีนึง อืม ตั้งผมทีพี่น้องนะ ทั้งหมดสิบ สิบสามปล็อกสิบสามแปลงนะพี่น้องนะ สิบสามล็อก จัดมาให้นี่ก็ไฟฟ้าถึงนะพี่น้องเด้ออยู่นี่ เขตเทศบาลขามใหญ่นี่ ไฟฟ้าไฟน้ำถึงถนนบ่ต้องห่วงครับ ถนนดีเขาเมืองไกลๆ แต่ผมเบิ่งคร่าวๆก่อน นี่ครับเป็นว่าเขตเขตลัก เขตลักฮอดพุ่นละครับ ฮอดหญ้าที่ชาวบ้านเพิ่นปลูก อืม ตัวนี้ขายตารางวาละเจ็ดพันพี่น้องก็คูณไปเอาเลย ตารางวาละเจ็ดพันดาวสามหมื่นนะพี่น้องผ่อนเดือนละหกพันฟรีดอกเบี้ยสามสิบเดือน ติดโบโลโบบ่ต้องมีคนค้ำผ่อนได้เบิดเลย น้ำมันนี่แล้วนี่ดับ มาหน่อยมาทักทาย บ่เป็นหยังครับมันสิบ่อยู่นำผมเสียเมื่อนำ เดี๋ยวพี่น้องเด้อ กว้างเติบกว้างเติบ อืม อยากพี่น้องเห็นครับสำรวจเลย นี่มาหอดไปเลย พี่น้องพี่น้อง ตัวนี้ ได้บรรยากาศดีพี่น้องบรรยากาศใช้ถุงน้ำจังหน่อย ซึ่งค้ำใหญ่กับบ่ใครมีทุ่งหน้าบันไดได้พี่น้อง บรรยากาศชายทุ่งทักหน่อย นี่ครับ ตัวนั้นมาหอดสุดเลยพี่น้องนี่ เนาะ อืม เด้อพี่น้อง อืมอืม ค่อนข้างจะกว้างอยู่พี่น้อง เดี๋ยวรายละเอียดผมไว้ข้างล่างนะพี่น้องเด้อค่อยว่ากัน ครับนี่ล็อกสุดท้ายล็อกนี้ก็ เป็นล็อกที่หกด้วยพี่น้อง ตัวนี้จะ เจ็ดสิบสองจุดสี่ตารางวา เจ็ดสิบสองจุดสี่ตารางวาก็ กว้างประมาณสิบสองเมตรพี่น้องยาวยาวก็ประมาณยี่สิบสองเมตร ถนนนี่กว้างเจ็ดเมตรนะครับพี่น้องเจ็ดเมตรกว่า ทางเข้ามาพี่น้อง ถนนกว้างเจ็ดเมตร ถนนกว้างเจ็ดเมตร ล็อกในล็อกที่หก ล็อกล็อกนั้นล็อกที่ สิบสามนะพี่น้อง ล็อกที่สิบสาม ล็อกที่หก ล็อกที่ห้า ล็อกที่ห้าล็อกเปิดนี้พี่น้องล็อกที่ห้าท่านนี้จะ หันหน้าเข้ามาทางทิศใต้ ทางนี้จะหันหน้าออกทางทิศเหนือนะพี่น้องเด้อ หันหน้าทางทิศเหนือ ล็อกนี้ล็อกที่สิบสอง ผ่อนบ่มีเงื่อนไขพี่น้องเงินเดือนจังบาทกับผ่อนไหนเป็นแม่ค้า มีอาชีพบ่มีอาชีพจากได้ที่ตรงนี้ผ่อนไหนพี่น้องเด้อ ผ่อนกับทางโครงการโดยตรงเลยผ่อนเฉพาะที่ไปก่อนพี่น้อง ไม่ใช่อยากผ่อนที่ไปไว้ก็น่า มีเงินมีทองค่อยสร้างอีกก็ได้พี่น้องหรือ อยาก สร้างบ้านไปเลยก็ได้ครับ ที่นี่ เขารับได้ทุกเงื่อนไข เดี๋ยวผมจะแชร์พิกัดไว้ด้วยพี่น้องเด้อนัดเบื้องที คอยติดต่อผมมาอีกทีหนึ่งครับ ให้เบอร์ไว้ข้างล่างน้ำ กะศูนย์หกหนึ่งศูนย์เก้าแปดสามหกสามหกครับ พงชื่อด้วยพี่น้องเด้อ ที่ตัวนี้ กันเหลืออยู่ บ่ถึงสิบล็อกเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ หลายคนว่าเออว่าให้ถมอยู่สิถมอยู่พี่น้องก็เลยถม มาเบิ่งก่อนก็ได้ ถมก็เลยเฮ็ดถนนทางเข้ามาอย่างดีพี่น้องเห็นบ่ใส่ มันบ่ถมได้ถมอยู่ แล้วเสร็จเป็นรูปแบบให้เบิ่งนำ เนาะ โอเคครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวพอกันไหมครับ คลิปหน้าก็พอกันอีก มีหลายแปลงหลายโครงการอยู่พี่น้องเด้อแต่ว่าตัวนี้บ้าน บ้านขามใหญ่หมู่หนึ่ง นะพี่น้องเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ